สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญาณัฐ บานประสงค์ เลขที่ 27 ม.6/2 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอศาสนายูดาห์ ศาสนายูดาห์หรือศาสนายิว คือวิถีชีวิตปรัชญาและศาสนาประเภทเอกเทวนิยม ตามความเชื่อของชาวยิวมีต้นกำเนิดในคัมภีร์ฮีบรู รวมถึงคัมภีร์ชั้นหลังเช่น คัมภีร์ทาลมุด ศาสนา หรือว่าศาสนิกชนยูดาห์ถือว่าวิถีนี้เป็นพันธสัญญาระหว่างพระยาเวห์กับวงศ์วานอิสราเอล ศาสนายูดาห์แบบรับบีถือว่าพระยาเวห์ได้ประทานธรรมบัญญัติที่เรียกว่าคัมภีร์โทราห์แก่โมเสสที่ภูเขาชีนาย ศาสนายูดาห์มีพระเจ้าสูงสุดคือพระยาเวห์ โดยชาวยิวมีความเชื่อว่าพระเจ้าทรงสร้างโลกและมนุษย์คู่แรกเมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล และถือว่าโมเสสคือศาสดาให้กำเนิดศาสนายูดาห์เมื่อประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสตกาล และยังมีบุคคลสำคัญเช่น อับราฮัม อิสอัค ยาโคบ ยูดาห์ผู้เผยพระวจนะท่านอื่นๆอีกจำนวนมาก เป็นต้น ศาสนายูดาห์มีความจำเป็นมายาวนานกว่า 4,000 ปี จงถือเป็นศาสนาเอกเทวนิยมที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังดำรงอยู่ในปัจจุบัน ในคัมภีร์ทานัคที่เขียนขึ้นในยุคหลังเช่น หนังสือเอสเตอร์ เรียกชาวฮีบรูหรือวงศ์วานอิสราเอลว่าชาวยิว คัมภีร์ของศาสนายูดาห์ยังมีอิทธิพลอย่างมากต่อกลุ่มศาสนาอับราฮัมยุคหลังด้วย คือศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาบาไฮ รวมทั้งมีอิทธิพลต่อจริยธรรมและระบบชีวิลลอตะวันตก ทั้งทางตรงและทางอ้อม ชาวยิวเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ศาสนา ซึ่งหมายรวมทั้งที่เป็นชาวยิวโดยกำเนิดและคนที่เข้ารีตยิว ในค.ศ. 2010 ประชากรยิวทั่วโลกมีอยู่ประมาณ 13.4 ล้านคน นิกาย นิกายในศาสนา หมายถึง หมู่หรือพวกคณะนักบวชในศาสนาเดียวกันที่แยกออกเป็นพวกๆ นิกายในศาสนายูดาห์แบ่งออกสี่นิกายใหญ่ๆ ได้แก่ ยูดาห์ออร์โธดอกซ์ ยูดาห์อนุรักษ์นิยม ยูดาห์ปฏิรูป ยูดาห์บูรณปฏิสังขาร ดิฉันขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ